สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ ศาสตร์ของการอบขนมปังนะครับต้องบอกว่าเป็นศาสตร์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการอบเค้กหรืออบขนมอย่างอื่นเลยนะครับอย่างในสายงานเนี่ยนะครับคนอบขนมปังเขาก็จะอบแต่ขนมปังคนอบเค้กก็จะอบเค้กนะครับและสำหรับพวกเราชาวพลพรรคนักปรุงการรู้ถึงเทคนิคและพื้นฐานของการอบขนมปังไม่ใช่เรื่องยากครับในสัปดาห์นี้เราอยู่กับเรื่องราวของขนมปังหรรษาประเดิมกันด้วยขนมปังง่ายๆที่มีลักษณะคล้ายกับพิซซ่าขนาดพอดีคนครับนอกจากนั้นนะครับวันนี้พลยังมีเทคนิคในการทำม็อกเทลหรือเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์สีสันสวยๆมาฝากด้วยครับสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับพลที่ห้องครัวครับ หลายๆคนนะครับคงจะคุ้นเคยกับเครื่องดื่มตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Shirley Temple นะครับ Shirley Temple เนี่ยเป็นชื่อของนักแสดงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเครื่องดื่มตัวนี้ครับมีส่วนประกอบหลักก็คือน้ำเชื่อมกลิ่นทับทิมหรือที่เราเรียกกันว่าเกรนาดีนนั่นเองนะครับจะเป็นแค่เกรนาดีนแล้วก็ผสมกับ7 Up หรือว่าสไปซ์ประมาณนี้นะครับแต่วันนี้พลจะทำเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Shirley Temple พลขอตั้งชื่อว่า Cherry Drop นะครับ Cherry Drop ของพลจะทำน้ำแข็งนะครับซึ่งทำจากเจ้าตัวเกรนาดีนนี้นะครับโดยการที่พลจะใช้เจ้าเกรนาดีนนี้นะครับ1ส่วนนะครับผสมกับน้ำ1ส่วนครับผสมให้เข้าๆกันครับ หลังจากนั้นเราก็เทใส่พิมพ์น้ำแข็งครับ แล้วก็นำไปแช่ในช่องแข็งให้แข็งดีครับเอาละครับแช่เย็นจนก้อนน้ำแข็งของเราแข็งนะฮะก็เป็นลักษณะนี้ก็จะออกมาเป็นเหมือนลูกเชอร์รี่ลูกเล็กๆนะครับแล้วก็เอาออกจากพิมพ์ครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาเข้ามาใส่แก้วนะครับ หลังจากนั้นพลก็จะใส่น้ำโทนิกซ่าๆลงไปนะครับ แล้วก็แต่งด้วยลูกเชอร์รี่นะครับ สวยๆ2ลูกครับเรียบร้อยแล้วครับเครื่องดื่มเย็นๆของพลนะครับที่มีหน้าตาน้ำแข็งคล้ายกับลูกเชอร์รี่ Cherry Drops ครับ เย่ในที่สุดนะครับพลพรรคนักปรุงนะครับคนเรียกร้องมามากมายบอกว่าให้ทำขนมปังในรายการไม่เคยทำสักทีถึงเวลาแล้วครับตอนนี้เราจัดเต็มเลยครับจะทำขนมปังทั้งสัปดาห์แล้ววันนี้พลชวนพอชมาทำขนมปังด้วยกันครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับพอชครับพอชจะสังเกตไหมครับ
ครับผม
ถ้าเผื่อพูดถึงคนไทยเนี่ยการรับประทานขนมปังอาจจะยังไม่ได้แบบว่ารับประทานเป็นข้าวเลยทีเดียว
เป็นขนมซะมากกว่าหรือของว่าง
เป็นขนมเป็นของว่างซะมากกว่าดังนั้นขนมปังเมืองไทยส่วนมากจะฟู
ครับ ฟูนุ่มๆหวานๆครับ
ๆนุ่มๆหวานๆนะครับอ่ะประเดิมตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับขนมปังอย่างแรกที่เราจะทำกันคืออะไรครับ
จะทำเป็นขนมปังพิซซ่าฮาวายเอียนครับ
เทคนิคที่เราจะทำในวันนี้คือเป็นเทคนิคของการใช้หัวเชื้อนะครับหัวเชื้อตัวนี้ถ้าเกิดโดยศัพท์ทั่วไปในคนทำขนมปังเนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าสปันนะครับเราจะมาเริ่มจากการทำตัวหัวเชื้อกันก่อนนะครับซึ่งทำไม่ยากเลยครับเดี๋ยวให้พี่พอช่วย
ก็จะมีแป้งนะครับเป็นแป้งขนมปังครับ
มีแป้ง เปโก้นะครับเปโก้เนี่ยก็คือว่าส่วนมากบางทีเขาก็จะใส่พวกเค้กนะครับใส่โดนัทใส่ขนมปังก็จะทำให้เนื้อขนมปังของเราเนี่ยละเอียดนะครับนุ่มขึ้นแล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วยเราใส่ครึ่งช้อนชานะครับจะต้องร่อนพร้อมกับแป้งนะครับเพราะว่าบางทีเขาจะเป็นเม็ดๆนิดหนึ่งนะฮะขอใส่ยีสต์ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะใส่น้ำลงไปนะครับ
ผสมลงไปเลยครับ
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ตีให้เขาเข้ากันดีนะครับ
หลังจากนั้นเราก็ใช้มือครับช่วยนวดให้เขาเข้ากันนิดนึงครับ
แล้วล่ะครับนะครับเวลาที่เราจะพักเขานะครับเราหาพลาสติกคลุมไว้นิดหนึ่งเพื่อที่ว่า
ได้แล้วครับ
ผิวของเขาจะได้ไม่แห้งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าสปันหรือหัวเชื้อนะครับ
ครับ
เวลาที่เราพักนี่เราจะพักนานประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณอย่างน้อย1ชั่วโมงครับถึง4ชั่วโมงได้เลยนะครับ
ครับก็คือว่าเขาจะฟูขึ้นนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้ได้แล้วนะครับอ่ะเรามีทำไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาดูลักษณะดีกว่านะครับเวลาที่เขาฟูขึ้นแล้วเรารู้ว่าเขาใช้ได้แล้วเขาจะต้องมีลักษณะที่ว่าเป็นใยหยาบๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะเนี่ยนะฮะเขาจะค่อนข้างจะนุ่มขึ้นนะครับและเวลาฉีกออกมาเนี่ยครับ
ฟูขึ้นกลายเป็น ฉีกออกมา
เนี่ยฮะ
เป็นใยหยาบอย่างนี้ครับ
เป็นอย่างนี้นะครับหลังจากนี้นะครับเราก็จะใช้ตัวนี้แหละครับมาเป็นหัวเชื้อในการทำแป้งโดตัวหลักของเรานะครับเอาละครับเริ่มทำกันเลยดีกว่าเช่นกันก็ต้องร่อนแป้งนะครับ
ได้ครับ ครับผม
ส่วนตรงนี้เดี๋ยวให้เชฟพอสร่อนแป้งไปนะครับเดี๋ยวพลจะช่วยผสมส่วนประกอบที่เป็นของเหลวนะครับเรามีน้ำนะฮะไข่เนี่ยเราใช้ไม่ถึงฟองนะครับดังนั้นพลจะตอกออกมาก่อนนะครับตีให้เขาเข้ากันแล้วก็ชั่งตามน้ำหนักที่เราจะใช้เกลือแล้วก็มีน้ำปลานะครับใส่ลงไปหมดเลยครับ แล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายนะครับเข้ากันอย่างเงี้ยนะฮะเราจะต้องใส่ตัวหัวเชื้อลงไปด้วยก็คือตัวนี้นะครับง่ายๆเราฉีกเขานิดนึงอย่างเงี้ยนะฮะ
ลงไปครับ
เอาล่ะ
ครับ
แล้วเนี่ยนะครับส่วนประกอบของน้ำคนดีๆนะครับอย่าให้น้ำตาลเขานอนก้นนะครับ ตีด้วยกันได้เลยนะฮะ
ครับผม
ช้าๆ พอเริ่มเข้ากันดีนะครับนี่ยังไม่ต้องเนียนมากเราใส่เนยลงไปเลยนะครับนวดไปเรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเข้ากันได้ดีแล้วก็กลูเตนในตัวขนมปังเขาพัฒนาขึ้นนะครับเขาก็จะค่อยๆหลุดจากด้านข้างของโถผสมนะครับ อ้าวแล้วล่ะครับใช้ได้แล้วครับ
ครับ
คุณผู้ชมลองดูนะครับเราควรจะมีแป้งนวลนะฮะนวลก็ไม่ต้องนวลเยอะมากมายนะครับแป้งของเราจะกระด้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาชั่งดูนะครับทั้งหมด 466 นะครับอันนี้เราจะทำเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยประมาณน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
40 กรัมครับ
40 กรัมเราก็ได้ประมาณ 11 ชิ้นนะครับเดี๋ยวพี่ช่วยตัดแป้งให้หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคลึงให้เขาเป็นก้อนกลมๆก่อนนะฮะ นี่นะครับส่วนที่ตึงๆเนี่ยนะฮะอยู่ด้านบน แล้วก็ ส่วนที่ไม่สวยเนี่ยครับอยู่ด้านล่างนะครับ คลึงเขานิดนึงนะครับกับพื้นนะฮะทำมือประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับด้านที่ตึงก็จะย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเราเอาด้านที่ไม่สวยเนี่ยนะครับวางไว้ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคลึงกันนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้มาเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็จะมาคลึงเขานิดหนึ่งนะครับให้เป็นลักษณะแผ่นกลมนะครับ เอาละครับเราคลุมพลาสติกไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราพักให้เขาขึ้นตัวดีนะครับอากาศอย่างเมืองไทยเนี่ยคนเชื่อว่าประมาณสัก40-45 นาทีนะครับก็ขึ้นดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่เขาขึ้นแล้วเนี่ยหน้าตาเขาเนื้อสัมผัสเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงครับ เอาละครับเรามาดูแป้งของเราดีกว่านะครับเอาละล่ะเรียบร้อยแล้วถาดหนึ่ง6ชิ้นอีกถาดหนึ่ง5ชิ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าพิซซ่ากันแล้วลำดับแรกเลยนะครับเราจะต้องลงซอสมะเขือเทศก่อนคนมีตัวช่วยง่ายๆเลยกันนะครับอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาคือซอสพาสต้านะครับก็คือเป็นซอสที่ทานกับพาสต้านั่นเองนะครับแล้วก็มีส่วนประกอบของผักเผือกอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตัวเนี้ยเวลาที่พลทำเรียกว่าอะไรนะครับพวกพิซซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วขี้เกียจเสียเวลาจะต้องมาประกอบตัวมะเขือเทศปรุงรสเองนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเจาะรูนะครับนี่ครับเจาะให้ทั่วๆนะฮะเพราะว่าเราจะลดอากาศเขานิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่ลดเนี่ยเขาจะเวลาอบโดนความร้อนอีกทีนึงใช่ไหมครับก็จะฟูเป็นขนมปังเลยนะครับ
ฟูมาก
ก็ไม่ต้องขี้เหนียวซอสมากนะครับเรียกว่าทั่วๆแต่ก็บางๆไม่ใช่แบบว่าจนเยิ้มไหลออกมาข้างๆนะครับพี่ว่าก็ประมาณสักช้อนชากว่าๆนะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าคุณผู้ชมต้องการจะเปลี่ยนก็ได้ใช่ไหมครับพี่พอชถ้าเผื่อบางท่านแบบว่าเด็กๆที่บ้านอาจจะชอบไส้กรอกชอบปูอัดก็เปลี่ยนได้เช่นกันไม่โกรธกัน
ครับ เปลี่ยนได้ครับ ใช่ครับตามชอบเลยครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นศิลปะหน้างานนะครับใส่เยอะใส่น้อยไม่ทำให้ผลของการขึ้นของตัวแป้งเลยแตกต่างนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็หัวหอมนะครับ เวลาที่จะเลือกชีสนะครับที่จะมาทำขนมปังพิซซ่าฮาวายเอียนสูตรนี้ต้องเลือกดีๆครับสาเหตุเพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับชีสแต่ละตัวเขาสามารถทนความร้อนได้ไม่เหมือนกันตัวที่พลใช้เนี่ยนะครับขอสีเหลืองชีสแผ่นเนี่ยนะครับเขาสามารถจะทนความร้อนได้ดีดังนั้นเวลาที่เราเอาไปอบนานๆเขาก็ยังสามารถคงรูปคงร่างได้อยู่ในรูปทรงที่สวยงามนะครับนอกจากนั้นเนี่ยรสชาติเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับผมต้องบอกว่าชีสตัวนี้มีรสชาติที่เข้มข้นอร่อยนะครับแล้วก็ถูกใจเด็กๆด้วยครับ ตกแต่งลงบนด้านหน้าของเราเนี่ยแหละครับ สุดท้ายท้ายสุดมายองเนสครับ ตัวนี้เราใช้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับพอสครับ
อยู่ที่ 200 องศาเซลเซียสครับ
โอ้ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับ
ครบทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับหน้าพิซซ่าเรา
ครับ
เอาเข้าอบได้เลยครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับพี่พอสครับ
ประมาณ15 นาทีก็ได้แล้วครับ
โอ้15 นาทีเดี๋ยวพลก็จะมีขนมปังพิซซ่าฮาวายเอียนอร่อยๆทานแล้วครับ เอาเลยครับ โอ้โหน่าทานจริงๆ จริงๆจะวางไว้บนฟอยล์ก็ได้นะครับถ้าเผื่อเราจะเอาไปให้ คนอื่นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับขนมปังพิซซ่าฮาวายเอียนของเรานะครับน่ารับประทานมากๆครับและถ้าเผื่อคุณผู้ชมตามสูตรไม่ทันสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนครับพอสครับ
www.PHOLFOODMAFIA.com นะครับ
เรื่องราวของขนมปังหันษานะครับยังไม่จบครับเดี๋ยวกลับมาชมนะฮะว่าผมจะทำขนมปังอะไรในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ